สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาไถ กันไฟ เหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนสถานที่นะครับเป็นที่นา ของภรรยาครับ ก็เดินทางมาจากบ้าน ระยะทางห่างกันประมาณสิบห้ากิโลนะครับก็ขับรถไถมา ชั่วโมงกว่าๆนะครับ มาถึงก็กินข้าว เสร็จแล้วก็จะ มาไถกันไฟนะครับ เพราะว่าที่นี่เราก็ทำเป็น ปรับเปลี่ยนที่นาเป็นไร่นาสวนผสมนะครับ เพื่อมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ยังไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ต้นไม้นะครับเป็น เป็นป่าล้อมนา นะครับยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็จะเอาเจ้าคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ คัน เก่งของเรานะครับ มาไถเหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็ พอไถกันไฟเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาไถ กบฟางนะครับในที่นาของเรานะครับ ที่นาของเราก็จะ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะมีฟาง นะครับเราก็จะไถให้เป็นปุ๋ยนะครับ เพื่อให้ ข้าวงามนะครับ ก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับการไถกบฟางจะได้ปุ๋ยพืชสดนะครับจะทำให้ดินดีแล้วก็ จะไม่ให้ไฟไหม้นะครับเดี๋ยวมันจะมีคนมาขโมยจุด จุดไฟนะครับ โดยเฉพาะคนที่หาหนูนะครับจะชอบจุดไฟหาหนู นี่ก็เป็น สวนของเรานะครับ ต้นไม้ใบหญ้าที่เราปลูกไว้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ ก็เอาที่ เราทำได้ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นตามเวลานะครับ ลกๆเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเวลานะครับ ก็ นี่ก็ต้นมะม่วงนะครับ ดอกแล้วไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ก็ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ